JK โนสวัสดีค่ะ พบกับ JK โนในคลิปนี้นะคะ ขอนำเสนอให้รับชมกับบ้าน2ชั้นค่ะ ลักษณะเป็นตัวบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ อยู่พื้นที่ดินขนาด 70 ตารางวาค่ะ ราคายกแปลง แปลงนี้นะคะ ราคา 850,000 บาทเท่านั้นค่ะ ล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วนะคะ ภายในตัวบ้าน พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะทุกท่าน ลักษณะตามรูปเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ พร้อมโอนค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลวังยางหมู่ 8 ค่ะ อยู่ห่างจากถนนเส้นกกพระ 500 เมตร เข้าทางขวามือเลยวัดเกาะหงส์นิดเดียวก็จะถึงบ้านแปลงนี้นะคะ 850,000 บาท บ้านมือสองเน้นตามสภาพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าท่านจะซื้อไว้สำหรับการอยู่อาศัยหรือว่า ซื้อไว้เก็งกำไร เก็บไว้อยู่ในอนาคตนะคะ ท่านก็สามารถจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ โทรคุยโทรนัดล่วงหน้าติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ